สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็ เอาข้อมูลมาแชร์ตามสัญญาที่เราคุยกันไว้นะคะ 3 อย่าง ถ้าทุกคนทำได้ คุณจะเป็นยอดมนุษย์ หลายคนอยากเป็นคนยิ่งใหญ่ อยากเป็นคนประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนที่ สุขสบายนะ อยากเป็นคนที่ใครๆรู้จักนะคะ ฉะนั้น ครูก็เอาคำบอกของครูนะคะ มา เล่าให้ฟังว่า ทุกคนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ ทุกคนเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมได้ทุกคนนะคะ ทำแค่3อย่างนี้ทำแค่3อย่างนี้ หลายๆคนนี่โอ้โห แม่งถ้ากูจะมีเป้าหมายอะไรที่มันใหญ่ๆ ที่มันแบบว่า เกิดมาแล้วต้อง เป็นคนโด่งดัง เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนสุดยอด มันคงจะยาก คนอย่างกูคงจะทำไม่ได้ คงจะต้องไปเกิดใหม่ เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว มีเงินช่วย ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ อันเนี้ย ครูมีคำสอนของครูนะคะ ของครูมาบอกให้ฟังว่า ทำแค่3อย่างนี้ คุณก็เป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมได้นะคะ แน่นอน อย่างแรกก็คือ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน เป็น ยิ่งใหญ่แบบไหน คุณอยากได้อะไรในชีวิต คุณตัดสินใจนะคะ อย่างเช่น ครูอยากเป็นคนมีสุขภาพดีนะคะ ครูเป็นคนอยากมีสุขภาพดี คุณก็ ข้อที่2ตั้งเป้าหมาย ครูก็จะตั้งเป้าหมายว่า ครูจะต้องไปออกกำลังกายทุกวันวันละ1ชั่วโมง ทุกวันออกกำลังกายแบบไหน ให้มัน เป็นคนสุขภาพดี คือวิธีการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าจะมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวนะคะ การออกกำลังกายก็มีโทษเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เข้ากับอายุของเราตามไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เราต้องกินอาหารยังไง เราต้องมีการวางแผนว่ากินอาหารแบบไหนทำให้เราสุขภาพดี เราหลับนอนยังไง เราอยู่ที่ไหน สุขภาพจิตเราเป็นยังไง คือ เราต้องมานั่งดูว่าการที่เราเป็นคนมีสุขภาพดีนะมันมีอะไรบ้างนะ เหมือนกันกับเพื่อนๆนะคะ ใครอยากได้อะไร ตั้งเป้าหมายเลย มีเป้า มีการตัดสินใจแล้วกูตัดสินใจแล้วกูอยากจะเป็นคนยิ่งใหญ่ วางแผน ตั้งเป้าหมาย มีแผนว่าเราจะทำแบบไหน 1 2 3 4 ข้อ 3 ทำไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จ ทำไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จนะคะ 3 เรื่องทุกคนเป็นยอดมนุษย์ได้ ครูก็ มาบอกเพื่อที่จะให้ ทุกคน มีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจสิ่งที่ครูพูด ลองเอาไปทำดูนะคะ ดูเหมือนจะเป็นคำพูดที่ ง่ายๆ แต่ ทุกคนสามารถเป็นมนุษย์ยอดเยี่ยม เป็นคนยิ่งใหญ่ได้ ครูศรีรี นักขายแรงบันดาลใจ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาในระหว่างที่ครูคุยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาหลังจากที่ครูคุยจบแล้ว ก็ อวยพรทุกคนเป็นคน สุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ